ดีปะ่ะดีดีดีการเดินทางจากสีสบายได้ป่ะเนี่ยเอารวดเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นเว,วลาจะสิไปทายคลิปกรุงเทพแล้วก็จะกสีขาวไปกรุงเทพกา<ม>รที่สะดวกสบายบปรตรงนั้งฐารถเมล์อีก<ม>ต่อไปแล้วจะเบิ้งทีน่าพูนอ่ะความสะดวกอุ้ยเครื่องบินพูนยุ่นยุ่นเอ้ยุ่นความสะดวกสบายของเมืองไทยแหละพี่น้องเลยนี่แหละคือทีทีบาวบุญอย่างไหนเบาไกลได้เห็นและสัมผัสทุกย่างในสิ่งที่เจริญของเมืองไทยว่า ก็ขึงเตื้อๆกันเป็นเลยวะนี่แต่นั่เนเนเนงเรือกันแล้วนน man, man. เนาะพี่น้องแมนแมนเอาละพี่น้องเฮ้ยเบาวกับผ้าเบาไก่นางรถไฟฟ้าเดี๋ยว่ข้อมเต็มเอื้อเตรียมใจเดี๋ยวจังหวะจิตภาพเบาไก่ไปนั่งเรือมือน,นี่ไปนั่งเรือล่งเรือฝากเรือพี่น้องฝากตาิดตามติดตามเนาะสวัสดีครับสบายดีเนะพี่น้องสวัสดีทิพซี่ฟังไทยและทิพซี่ฟังเหล้านะครับสวัสดีครับตอนนี้บาไก็อยู่ที่ลับบุกาก้อกพวกนี้หเดแล้ว ไก่เม, asis, ม hey. ื่อนิวันอาทิตย์มาเหตุเห็ดงานขึ้นเก่าไปหรอกบอไก่ได้งานนี่ด้วครับขอบคุณอีกทีเอฟซีไร้ทานเนักเป็นวงบอไก่บอกไก่อะไรงานตอนนี้บอไก่ได้เห็ดงานนี่ด้วครับเห็ดงานทีลานพม่าอยู่ลำดุกกาเอ่ออยู่ห้องหลวงห้องสองผิดหรองอยู่ดีลานพม่านพีเคพมานผิดหองเห็ดงานติดพม่านขึ้นเก่าพี่น้อกนี่งานถนัดถนัดขับรถติดพม่านขึ้นเก่า มื้อนี้ก็มาติดงานอยู่ที่เฮ็ดงานอยู่ที่น้ําลูกกาคลอง6ครับพี่น้องเนาะอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของอ่าของคอง6เนาะพี่น้องเนาะจ้ะวันหยุดมเฮ็ดงานวันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานเรื่อยๆบพี่น้องในหมู่บ้านหมู่บ้านยางงามพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานก่อนสิเบิ่งว่าไปเฮ็ดงานจได๋เนาะงาน้แห่มาามาอ ของจากโหลดจำแพงเลยมาคนเดียวในี้่กองคุณนมาทอไทยให้มาหนิกองไายให้ไปได้ร้ายคิปได้ร้ายคิปได้ร้ายหมองมาไกลกับบุคคลในไทยคิดเนาะในจิตเนี้อีเ่อกาสินในไทยให้พี่น้องในเบื้องนี้แหละในเห็เดียนเห็นงานคือเก่าี่ม้องเลยดีใจเหมอนเลยแต่เดียวนี้เียนเห็นงานทำแล้วพี่น้องดีใจแห้งแ้มี่อสินไยกันน้องกับมน หลายแตวยี vale Bien, ่เราอุปกรณ์ลานเห็นงานที่นี่มันโด่คนได้บานตอก้านบ้ารเบ็้าน้อมการเห็นงานที่เราเนี้ยท้่เราเนี้ไม่เห็นค่ะ

Do vậy, đi tắm rồi, đi tắm không vậy, do vậy, do vậy. A little bit hash like that. The camera is kén này vậy, hãy. vậy, hãy. vậy, hãy. Do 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 ท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบพระคุณเมืองไทยทีให้โอกาสแรงงานเล่านอกพี่น,อนอ้องน้อยยางเบาไก่คนหนีนะฮะหลังจากก่อนน้าเมื่อสองสามเดือนที่แล้วเบาไก่ตกงานนอกพี่นอ้องนอก,กะ็ะด้วยหลายๆายสาเหตุท,ทีเบาไก่ได้ประสบผลนอกพี่นอ้องนอก,ก็บอกขอเอ่ยกล่าวแต่สําหรับวันนี้เบาไก่เพื่อนกระไดงานทํำและเวียกเคล็ดเป็นที่ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นกับบ่าวโบกับอยู่ไกลกันซึ่งมีเอฟซีและหลายทานเป็นห่วงบ่าวไก่ว่าได้งานหรือย่างไรงานหรือยา่ายงาและกขอขอบคุณทุกทุกทานในหลายคนเด้อพี่น้องเด้อที่ส่งกําลังใจมากและหางานให้บ่าวไก่เนาะแต่ว่าบ่าวไก่เพิ่นกะบอกว่าบอสะดวกเนาะทีบ่าวโบสอบถามบอสะดวกในการเดินทางเพราะว่าอยากข็ดงานอยู่ไกลๆขอบคัว มีอย่งกะสิใดซอยเหลือกันบ่าวไก่เพิ่นกะเป็นห่วงเมียของเพิ่นที่อยู่ผู้เดียวเห็ดงานอยู่ผู้เดียวกะเลือยอยากหาวิธีทางเพื่อจะสอกหาเวียกเห็ุงานถา้ำจะได้อยู่ไกลไเมียเพราะว่าตัวเองเป็นพอเป็นหัวหน้าครอบครัวสิ่งที่เหตดใดกะคืออยากดูแลเมียและดูแลครอบครัว ผู้นี้บาไก่กะไหลเฮ็ดเวียกงานทำแล้วกะเลยอยากเอาคลิปวิดีโอที่บาไกเ่เฮ็ดเวียกมาฝากตอนทุกท่านเพื่อจะได้หายอ่าความม่ำมตตาสงสารขอบคุณเมืองไทยเนาะพี่นนอนขอ,นอขอบคุณนายจางคนไทยที่ให้โอกาสบาไก่อย่างสาบซึ้งนำใจถ้าบ่มีเมืองไทยบาวไก่ให้งานเล่าผู้นี้กะบ่มีโอกาสได้มาเยือนอยู่จุดนี้ถึงจะตกเวียกตกงานแต่อ้อมกอด อันอบอุ่นของคนไทยกะท่ว่าให้น้ำใจเบาไก่ย่างสุดซึ่งมือนี่กะได้เฮ็ดแล้วได้มีรายได้แล้วเพื่อจะส่งให้ลูกอยู่ทางบ้านและกะเลี้ยงดูครอบครัวเบาไก่กะสัญญาวา่าต่อไปจะตั้งใจเฮ็ดเบี่ยเฮ็ดงานให้คุ้มค่ากับที่น่าจา้างเพิ่นไดซอยเหลือเบาไก่และไห้โอกาสครั้งนี้กะท่ว่าอดีตที่ผ่านมาเบาไก่จะนํามาปรปับปรุง ให้แก้ไขดีขึ้นน้องพี่น้องเนาะอ,อันได้โบดีกับสิบอกขอเหตุมนีกะถือวาขอพระคุณอีกเชน,นึงน้องพี่น้องเนาะฝากคลิปวิดีโอนี้มาทั้งช่องทางอ่าสื่อสารของบาวบูขอพระคุณทุกท่านที่หาเวียกเคลดงานทําให้บาวไก่นะขอพระคุณอีกเทน,นึงน้องพีนงนพ่น้องเนาะสาบึ่งอิลีเธอนีกะเป็นเทือสุดท้ายแล้วที่บาวไกจะอ่าใส่ชีวิตและกะัเหตุเวียกงานทําอยู่ชุดนี้ไปจน น,น่นแสนน่านเนาะพี่้องเนาะอาชีพทีบาวไก่ถนัดก็คืออาชีพติดตั้งพาม่านย่างทีทางผู้ชมเห็นอยู่ดันนาเนาะพี่้องเนาะนี่คืออาชีพของเบาไกท่ทีเพิ่นถนัดถ้าอาชีพอื่นเพิ่นอาจจะบอถนัดก็ต้องขอถทดขอภัยน้าทุกท่านที่แห้โอกาสบบาไก่แล้วบาวไก่บอไดไปเหตุยดงานนําเนาะม้นนี้ก็ถือว่าได้เอาคลิปวิดีโอนี้มาฝากตอนทุกท่านนี่แหละคือน้ําใจของคนไทย ก็ฝากน้องๆเนาะน้องๆที่อ,อยู่ทั้งบานหน้าฐาเสยมเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหนึ่งก็ต้องมีความตั้งใจเนาะพี่น้องะมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างนักแน่นนะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป่าไกลเพื่อนอธิบายเพิ่มเติมเนาะเพื่อนสีบอกยังระบายยังได้ใจกายเพื่อนบอกมากณตอนนี้บ้าบุเองก็แต่เป็นแค่ซื้อกลางในใการนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นและให้พี่น้องได้พู้นั่นเอง น้องสำหรับคลิปนี้โมไก่ก็ฝากคลิปนี้ด้วยเ่็นเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้โมไก่เป็นกำลังใจให้โมไก่เป็นเรด้วยสู้ๆเป็นเรด้วยเพื่อขอบคุ้มและเพื่อคนอยู่เคียงขาเทาเราเป็นเราเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เป็นเราโมไก่มากอัปเดตอ่าสถานะของบโมไก่บโมไก่ในเหตุงานแล้วนะเป็นเราเนาะตัวเอฟซีคนใดเป็นเป็นห่วงโมไก่ที่โมท่านในเหตุงานณ์นะตอนนี้บโมไก่ในงานทำด้อยเ่็นเราขอบคุณาที่ติดตามให้กำลังใจมาตลอด สลับกันนี่มาไกลขอเวลาพักจากไปเพียงกันนี่หน่อยสวัสดีครับสบายดีร้านพม่าน AT พม่านน้องพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดนใจติอเข้ามาไดทางหลังไม้น้อี้เดี๋ยวก็กลจะทิ้งไ้นไหน้างไม